สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหกก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวเบื้องหลังนะคะความสนุกสนานความเฮฮานั่นเองเพราะว่าส่วนมากนะคะเราก็จะเห็นนะคะกับเบื้องหน้าที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามนะคะของหมอลำเสียงวิหกนะคะกับโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มเนี่ยในทุกๆโชว์เลยนะคะที่เราได้เห็นกันแล้วครั้งนี้นะคะก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะเราก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันนะคะก็เหมือนว่าจะเป็นเบื้องหลังนะคะของทางบอสนกพงศกรอย่างที่เรานะคะก็ได้เห็นนะคะว่าบอสนกก็ได้มีการเปิดแฟนเพจนะคะได้มีการมาอัพคลิปนะคะความน่ารักที่เบื้องหลังเวทีนะคะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังของการแบบว่าทำงานนะคะการเก็บฉากบรรยากาศตอนเช้าหลังจากแสดงเสร็จอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเห็นกันอยู่บ่อยๆเลยก็น่าจะเป็นความตลกเฮฮานะคะของบอสนกพงศกรนะคะแล้วก็กำนันแพรนะคะหรือว่าจะเป็นบอสโนที่ทั้งสามคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสนิทกันมากๆเลยนั่นเองนะคะแล้วก็มักจะมีการนะคะออกมาพูดถึงแล้วก็ลงคลิปตลกๆน่ารักเฮฮาให้เราเนี่ยได้เห็นกันก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าแต่ละคลิปเนี่ยนะคะก็มียอดไลค์ยอดแชร์เนี่ยที่ถือได้ว่าเยอะมากๆแล้วก็ครั้งนี้นะคะเหมือนว่าจะเป็นงานอยู่ที่งานจังหวัดหนึ่งประมาณนี้ที่ได้มีการถ่ายไว้นะคะก็คือบนเวทีเนี่ยบอสนกพงศกรนะคะก็ได้มีการขึ้นไปทำการแสดงแต่ว่าพอลงมาจากเวทีเนี่ยนะคะก็ทำเอาบอสนกเนี่ยรีบตามหากำนันแพรเลยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะบอสนกก็ได้มีการพูดถึงว่าทำไมเนี่ยคนถึงกรี๊ดหากำนันแพรมากกว่าพระเอกอย่างบอสนกพงศกรประมาณนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการแซวกันเล่นๆนะคะแต่ว่าพอแฟนๆเห็นถึงความน่ารักตรงนี้แล้วเนี่ยก็ทำเอาอดขำไม่ได้เลยนะคะที่ครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากำนันแพรนะคะด้วยความตลกเนี่ยทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างกรี๊ดนะคะแล้วก็ต่างพูดถึงเนี่ยเยอะมากๆส่วนบอสนกเองนะคะครั้งนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าบรรยากาศของการแซวๆกันที่หลังเวทีประมาณนี้เพราะว่าเราเนี่ยนะคะได้เห็นกันอยู่บ่อยๆเลยว่าทั้งสามคนนี้บอสนกบอสนกแล้วก็กำนันแพรนะคะก็มักจะมีการแซวกันแบบนี้เนี่ยอยู่ตลอดเลยก็ถือได้ว่าเป็นมุมเบื้องหลังน่ารักน่ารักนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนอกจากเบื้องหน้าที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วนะคะก็ยังมีเบื้องหลังนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยยังไงนะคะแฟนๆก็สามารถไปติดตามได้นะคะที่แฟนเพจของทั้งสามคนเลยนะคะก็มีการลงคลิปเบื้องหลังนะคะความน่ารักสนุกสนานเฮฮาที่หลังเวทีให้เราเนี่ยได้เห็นกันอยู่บ่อยๆเลยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันแฟนๆก็อย่าลืมไป ติดตามนะคะแล้วก็รับชมกันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงแล้วก็เอามาอัปเดตกันอยู่ตลอดนะคะสำหรับเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่ามีคนเอาไปลงใน TikTok ด้วยแล้วใน TikTok นะคะก็มีคนมาคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆนะคะหลายๆคนก็บอกว่าชอบเวลาที่ทั้งสามคนนี้เนี่ยแย่กันหรือว่าแบบพูดคุยเล่นกันอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกมุมนึงที่เราเนี่ยได้เห็นกันนอกจากความยิ่งใหญ่อลังการนะคะที่หน้าเวทีแล้วก็ความสนุกสนานนะคะที่หมอลำเสียงวิหกเนี่ยจัดเต็มนะคะก็ถือได้ว่ามีหลายๆบรรยากาศทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ได้มีการปล่อยออกมานะคะให้เราเนี่ยได้รับชมกันนะคะแฟนๆก็อย่าลืมไปติดตามแล้วก็สนับสนุนนะคะผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกกันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกันอยู่ตลอดเลยนะคะเกี่ยวกับผลงาน feedback นะคะหรือว่าจะเป็นเบื้องหลังต่างๆนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้นะคะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยเดินสายออกงานในหลายๆจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ยังมีแฟนๆเนี่ยคอยสนับสนุนติดตามในทุกๆงานจริงๆนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ